ครับผมขอสวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้จะพาดูลูกเจ้าอ่างครับชุดที่2นะครับพ่อเป็นอ่างตลอดสองกุ๊กอ่างตลอดนะครับแม่เป็นสองกุ๊กอ่างคำเดียวนะครับ นี่เป็นชุดที่2นะครับว่า นี่ครับจะมาใส่ ปอกขานะครับ ชุดที่2ก็จะเป็นชอกิตวัฒน์นะครับชอกิตวัฒน์ A3 นะครับ ตัวนี้เป็นชอกิตวัฒน์ A4 นะครับผม ครับผมจะทำการใส่ ห่วงขานะครับ ไม่รู้นะครับว่าอาจารย์ท่านอื่นจะใส่ห่วงขาแบบไหนนะครับผมแต่ส่วนโดยส่วนตัวผมจะใส่แบบนี้นะครับ จับยากนะ นี้ฟักมาตั้งแต่วันที่19 มกรานะครับผม ลืม ใส่ตั้งแต่เล็กนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นชอกิตวัฒน์ A4 นะครับ นี่ครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสีแปลกหน่อยนะครับผม ออกเป็นสีน้ำตาลนวลๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นชอกิตวัฒน์ A3 นะครับ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ เป็นลูกเจ้าอ่างนะครับชุดที่2ครับผมเกิดเมื่อวันที่19 มกราคมนะครับได้8วันแล้วนะครับผม 7-8 วันแล้ว คนละสีเลยนะครับผม ครับผม เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นให้แม่เขาป้อนอาหารก่อนนะครับขึ้นรังก่อน เดี๋ยวจะพาดูนกฝึกนะครับผม ครับพามาดูนกฝึกครับเจ้าภูผาครับ นกวัย8 เดือนนะครับ นี่ครับทายาทเจ้าชินจังนะครับ ขอแบ่งจากพี่ชายมาทางอำเภอภูสิงห์ครับผม นี่ครับ 8 เดือนนะครับนี่ครับคู่เกิด เจ้ากาโม่ครับ แต่เป็นสองกุ๊กเรียกกุ๊กนะครับ นี่ครับ เป็นสองกุ๊กเรียกกุ๊กนะครับผม เกิดเจ้าภูผานะครับ รอติดตามดูนะครับยังไม่ได้ออกสนามจริงครับลงดินแต่ในบ้านนะครับ รออายุครับ เข้า8 เดือนแล้วนะครับนี่2ตัวนี้ นะครับเจ้าภูผา ครับเดี๋ยวพาดูนก รอบบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นหลิวตันเสียงใหญ่นะครับผม ตันเสียงใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นเจ้าเด่นเด่นชัยนะครับผม ไม่ได้ออกต่อมานานแล้วนะครับ เฉลย19ตัวแต่ว่านกต่ออยู่บ้านละหลายตัวมีหลายตัวก็เลยไม่ได้ออกต่อนะครับ นี่ครับนกที่ออกต่อเป็นประจำก็คือนี่ครับเจ้ากวนอูครับ ออกต่อเป็นประจำครับ กวนอูครับ อันนี้เป็น เจ้ากำชัยครับผม ไปก็นี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น สามกุกนะครับสามกุกปลาร้อย ตัวนี้จะเป็นกุกเดียวครับเสียงใหญ่ ตัวนี้เป็นหลิวตันนะครับ หลิวตันเสียงใหญ่ครับผม ครับผมจะขอปิดคลิปแล้วนะครับผมสุดท้ายแล้ว ครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากติดตามช่องนกเขาใหญ่ เมืองขุนหาญด้วยนะครับ กดติดตามและกด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอสวัสดีครับผม